สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นกางเกง แต่จะเป็นกางเกงผู้ชายนะคะ จะทำ Size M ค่ะ รอบเอว สามสิบสอง นิ้ว รอบสะโพก สี่สิบ นิ้ว ความยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร เป้าลึกไม่รวมขอบ ยี่สิบสอง นิ้ว หนึ่งกระเบียด กางเกงผู้ชายทำได้ไม่ยาก ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จากด้านบนให้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด จากฝั่งเข้าหาตัว ให้วัดเข้าหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ตีเส้นเป็นความยาวของกางเกง กำหนดที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ให้วัดเป็นความกว้างออกไป สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชายกางเกงก็ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นเอวให้วัดลงมาเป็นเป้าลึก ยี่สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากเส้นเอว ให้วัดออกไป ยี่สิบห้าจุดห้า ชายกางเกงก็ ยี่สิบห้าจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ เส้นข้างตัวให้วัดลง สิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็จากจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดเส้นเอว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ชิ้นหน้าจะไม่มีเกล็ดค่ะ แล้วก็โค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพก โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า สองจุดห้า จากมุมจากวางไม้บรรทัด สี่สิบห้า องศา โค้งเป้ายื่น สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้นมา หก เซนติเมตร จุดนี้วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า มาที่จุด หนึ่ง เซนติเมตร ในส่วนของขากางเกงให้แบ่งครึ่ง จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ขากว้างวัดออกด้านละ สิบเอ็ด เซนติเมตร จากจุดกึ่งกลางวัดออกด้านละ สิบเอ็ด เซนติเมตร จากเป้ายื่นชิ้นหน้าก็ตีเส้นลงไปเลยค่ะ ด้านนี้ก็ตีเส้นลงไปเลยค่ะ ให้เก็บขากางเกงนะคะ ก็ให้วัดลงประมาณ สามสิบเซนติเมตร แล้วก็วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เก็บใต้ขากางเกงค่ะ จุดนี้ก็วัดลง หนึ่งเซนติเมตร ตีเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของซิป ก็วัดออกไป ห้าเซนติเมตร ซึ่งจะเชื่อมกับกระเป๋านะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดของซิป ในส่วนของกระเป๋าจากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา สิบเจ็ดเซนติเมตร จุดนี้นะคะ แล้วก็จากจุดข้างตัวให้วัดเข้า สองเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นนี้นะคะ วัดลงมา สิบเซนติเมตร แล้วก็จะเป็นส่วนของกระเป๋านะคะ จะทำกระเป๋าเชื่อมกับซิปนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำกระเป๋า ไม่เชื่อมกับซิปก็ได้ค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ด้านบนให้วัดลงมา สามเซนติเมตร แล้วก็วัดเข้าไป หนึ่งไม้บรรทัด ตีเส้นเป็นความยาวกางเกงเท่ากับชิ้นหน้า ให้วัดเข้าไป สามสิบเจ็ดเซนติเมตร ชายกางเกงก็ สามสิบเจ็ดเซนติเมตร กำหนดให้ด้านนี้เป็นจุดข้างตัวนะคะ แล้วก็ให้วัดลง ยี่สิบสามเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากจุดข้างตัวให้วัดออกมา ยี่สิบห้าจุดห้า ชายกางเกงก็ ยี่สิบห้าจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของเป้ายื่นชิ้นหลัง สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ เส้นข้างตัวให้วัดลง สิบเจ็ดเซนติเมตร เป็นเส้นสะโพกกำหนดจุดไว้ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหลัง ให้วัดเข้า สองเซนติเมตร วัดขึ้น สองเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จากมุมจากนะคะ วางไม้บรรทัด สี่สิบห้า องศา โค้งเป้ายื่น สามเซนติเมตร จุดเป้ายื่นชิ้นหลัง วัดลงครึ่งเซนติเมตร จุดนี้คือจุดเส้นสะโพก จากจุดนี้นะคะ วัดขึ้น หกเซนติเมตร เป็นเส้นสะโพก แล้วก็โค้งจากจุดนี้นะคะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้ แล้วก็จากเส้นสะโพก ตีเส้นไปที่จุดสองเซนติเมตร จุดนี้จะเป็นเส้นเอวค่ะ เอวชิ้นหลังจากจุดนี้วัดเข้าไป ยี่สิบสี่เซนติเมตร แล้วก็ให้แบ่งครึ่งมีเกล็ดด้วยค่ะ เกล็ดสามเซนติเมตรแบ่งครึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เกล็ดยาวเจ็ดเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปิดเกล็ด และตีเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของเส้นสะโพกก็โค้งนิดเดียวค่ะ ชายกางเกง แบ่งครึ่ง จากจุดนี้ถึงจุดนี้ก็แบ่งครึ่ง ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชายกางเกงชิ้นหลัง จากจุดกึ่งกลางให้วัดออกด้านละ สิบสองจุดห้า จากจุดนี้นะคะก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านข้างก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็เก็บข้างขานะคะวัดลง สามสิบเซนติเมตร วัดเข้า หนึ่งจุดห้า โค้งเส้นให้กลืนกันให้สวยงามค่ะ วัดรอบสะโพก วัดรอบเอว วัดเป้าลึกดูนะคะว่าได้กี่นิ้ว ซึ่งกางเกงตัวนี้จะอยู่ในไซส์ M นะคะ รอบเอว สามสิบสอง นิ้ว รอบสะโพก สี่สิบ นิ้ว เป้าลึกไม่รวมขอบ ยี่สิบสอง นิ้วกับหนึ่งกระเบียด ในส่วนของขอบเอว ก็ตัดผ้านะคะ ในส่วนของขอบเอว ก็ประมาณ หนึ่งนิ้วกระเบียดหรือว่าหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หูกางเกง รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ